เมื่อเปลี่ยนของใช้ในบ้านให้เป็นของกินได้แกล้งตา ตาสงสัยทำไมพกมือถือสองเครื่องหลัก เขาบอกเครื่องนี้เอาไว้ใช้งาน ส่วนเครื่องนี้เอาไว้กิน
惊呆了老铁。
ต่อมาตาถามหาบัตรเครดิต เห็นบัตรของฉันไหม หลานบอก เห็นแต่ฉันกินไปแล้ว ตาบอกแกอย่าติดเล่นให้มาก เขากินให้เห็นกับตา ว่ากินแล้วจริงๆ ตาอึ้ง
从来没见过，算是让我开了眼。
จากนั้นไปหานมร้อนๆดื่ม จะตักนมสรุปช้อนละลายหายไป หลังจากกินเสร็จจะล้างมือ แต่ถูยังไงสบู่ก็ไม่มีฟอง สงสัยสบู่หมดอายุแน่ๆ หลานชายหยิบสบู่มากิน บอกว่ามันยังไม่หมดอายุนะ
防不胜防啊！
คราวนี้แกล้งหนัก เอาขี้ปลอมมา หลานยื่นให้แล้วบอก ฉันเพิ่งออกจากห้องน้ำไปอึมา เขาทนไม่ไหว ไล่ให้ไปไกลๆ จากนั้นหยิบอึมากินต่อหน้า ตารับไม่ได้ บอกแกเป็นบ้าไปแล้ว แผนสุดท้ายใช้ลิ้นปลอมกินวาซาบิ ตาไม่ยอม เอามาบีบใส่ปากตัวเอง สรุปขึ้นจมูก คายทิ้งแทบไม่ทัน